มันทำให้เราเวียนหัวง่ายแล้วก็ทำให้เราหายใจไม่เต็มอิ่มได้ด้วยนะครับไอ้กล้ามเนื้อคอด้านข้างตรงนี้ครับที่มันเป็นลำๆเนี่ย ตัวนี้มันทำให้เราเวียนหัวง่ายแล้วก็ทำให้เราหายใจไม่เต็มอิ่มได้ด้วยนะครับเพราะเวลาปล่อยให้มันตึงเนี่ยมันก็จะตึงรั้งไปตรงนี้ก็ได้เนี่ยมันจะทำให้หายใจไม่เต็มอิ่มแถมมันรั้งไปตรงฐานคอได้ด้วยนะพอฐานคอมันแน่นมากๆเนี่ยมันก็ง่วงนอนง่ายแล้วก็วิงเวียนศีรษะได้ง่ายด้วยนะครับวิธีแก้ง่ายๆนะครับเรามาแก้ตรงนี้กันเลยมันมีหลายสาเหตุนะอันเก่าๆอ่ะต้องลองย้อนไปดูกันอ่ะวันนี้เอาเรื่องนี้ก่อนวิธีก็คือ เอามือจับตรงหน้าอกเนี่ยครับสองข้างเลยพอจับเสร็จปุ๊บ หันเฉียงขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็ยกยกกรามขึ้นด้วยนะอย่างเงี้ยเออ มันจะตึงตรงนี้มากเลยครับเนี่ยแถวๆตรงนี้แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อยแล้วก็สักประมาณห้าครั้งสิบครั้งก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เล่นทั้งสองด้านไปเลยอ่า โอเคครับแล้วก็ไปแก้ตรงจุดเกาะของมันอีกอันด้วยนะครับตรงกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยอย่าให้มันตึงเกินไปนะครับเอาแขนเกาะข้างฝานิ้วนิ้วชี้ไปด้านหลังอย่างเงี้ยแล้วก็หันไปอีกด้านหนึ่งอึ๊บให้มันตึงแถวๆตรงนี้ครับถ้าไม่ตึงนะครับขยับมุม อึ๊บมันจะต้องมีสักมุมของเราครับเนี่ย สมมติโดนแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อยสักห้าวินาทีห้ายกเหมือนกันทั้งสองด้านไปเลยนะครับโอเคครับใครที่รู้สึกว่าวิงเวียนง่ายง่วงนอนง่ายหายใจไม่ค่อยเต็มอิ่มเนี่ยลองยืดเส้นนี้เพิ่มนะครับแล้วก็ตัวคอบ่าไหล่เนี่ยเดี๋ยวผมมาทวนให้ทีหลังโอเควันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อนสวัสดีครับ